สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนำโชคนะคะ โอ้ยงอแง เด็กน้อยงอแงหนึ่งอัตรานะคะ จากการที่เราไม่ได้เห็นกันนาน ทำไมลูก ทำไม หลักช้างก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ต้องรอให้ร่างกายเขาอุ่นมากกว่านี้ก่อนนะคะ หนาว อากาศหนาว แล้วก็ ครับ ครับผม ครับผม โชคครับ หนุ่มนะคะ เป็นผู้บ่าวใจดี เอ้ย เป็นผู้บ่าวอารมณ์ดีนะคะ กับการพัฒนาการที่เขามาอยู่ที่นี่เขาปรับตัวได้เร็วมากนะคะ น่ารักมากนะคะ น้ำตาไหลเนื่องจากลมแรง นะคะ เนี่ยค่ะ หนุ่มอารมณ์ดี เต้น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 โชคเต้น โอ้ยเต้นโชว์แม่แม่หน่อยโชคเต้นโชว์แม่แม่หน่อยนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้แม่แม่นะคะ มีโชคนะคะ มีโชคนะคะ โชคโชค นะคะ เหมือนนำโชคนะคะ โชคดีนะคะ ตลอดปีนะคะ นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้แม่แม่ใน FC ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีโชคนะคะ เหมือนพลายนำโชคนะคะ ให้พลายนำโชคนำความสุขสู่แม่ๆทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ผู้บ่าว อ่ะครับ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 นายเอ็นดูมือน้อยๆเขามากเลย แผลยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะคะแม่ๆค่ะนี่ค่ะ นี่ดู ครับผม ครับผมก่อนเร็วครับผมก่อนเร็วครับผมก่อนจำเสียงได้ไหม จำเสียงแม่ได้ไหมครับผมแม่ก่อนเร็ว ไม่เอา โชคไม่เอา โชคไม่ทำนะคะ นี่ เป็นไรลูกเป็นไรเป็นไรเป็นไร ไอ้ เนี่ย ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นผู้บ่าวอารมณ์ดีพูดง่ายๆ เชื่อฟังแม่ควานพ่อควานง่ายๆนะคะ จะได้เดินเที่ยวบ่อยๆนะ ก็จะมีการเอา พลายนำโชคออกเดินนะคะ หนูจะอัปเดตให้เป็นคลิปวิดีโอให้แม่ชมกันเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มที่ว่าจะให้ควานจับ นะคะ ให้อาบน้ำให้อะไรให้นะคะ เอารอดูก่อนวันนี้พ่อจะเสร็จภารกิจเร็วไหมถ้าพ่อเสร็จภารกิจเร็ว โชคก็จะได้อาบน้ำเนาะ โชคได้อาบน้ำเนาะแต่ยังวันนี้ยังน่าจะยังไม่ได้เดินนะโชค เวลาพาไปเดินพร้อมเขาพร้อมวิ่งตลอดเวลานะคะ เพราะว่าโชคไม่ตื่นถนนตื่นรถ นะคะ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวใต้มาเป็นผู้บ่าวสุรินทร์นะคะ มาเจออากาศหนาวๆ จากที่อยู่ใต้มีแต่หน้าฝนนะคะ ฝนกับร้อน มาอยู่นี่ก็เจอแต่หนาว อากาศหนาว หนาวมากนะคะ ตอนนี้ <coughs> อากาศเย็นมาก มารอพ่อมาก่อน เดี๋ยวจะได้ ทำความสะอาดให้น้องโชคนะคะ จะเอาอะไรจะเอาอะไร เก็บอะไร ทำอะไรหล่นตัวเองทำอะไรหล่นไว้ ฮะ ทำอะไรหล่นไว้ลูก ทำหญ้าทำอ้อยหล่นเก็บเอาอ้อย นะคะ ตอนมาแรกๆนะ ใบแห้งๆอย่างเงี้ย ไม่เหลือนะคะ โชคกินหมด ตอนนี้ใบแห้งโชคเริ่มไม่กินแล้วนะคะ การกินของโชคก็ รู้แล้วนะคะว่าโชคกินได้เยอะนะคะกิน เริ่มรู้อาหารรู้รสอาหารแล้ว พ่อควาน ถ่ายยานะคะ ถ่ายพยาธิพยาธิเยอะมากนะคะ โชค นะพยาธิตัวขาวๆใหญ่ๆเต็มเลยนะคะ ออกมานี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอเก็บออกนะคะ เพราะว่ามีแต่พยาธินะคะแม่ๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยนำโชคด้วยนะคะหนุ่มโชคน้อยก็มาสวัสดีปีใหม่แม่ๆนะคะผม ขอให้แม่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้มีโชค โชคโชคเหมือนนำโชคตลอดปีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ